สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้จานหลอยผ้าเลาะผ้ากินผ้าเที่ยวเมื่อนี้สิพากิน ขัวแม่เป้ง ห่อแม่เป้ง จ้ำแจว ห่อผักกระโดนนะครับเดี๋ยว เบื้องต้น ได้แม่เป้งมาแล้วกับไข่มดแดง นะครับผสมผสานกันไปจานหลอยสิขัวซะก่อน นะครับเดี๋ยวมากินนำกันครับพี่น้องครับขัวแม่เป้งห่อเมียงครับพี่น้อง อ้าวไฟมาแล้วเอากระทะขึ้น คึบตั้งกระทะนะครับ กระทะข้างไฟเรียบร้อยพี่น้องครับ เอาแม่เป้งไปลงครับพี่น้องบัดนี้ เอาแม่เป้งไปขัวครับพี่น้องกระทะขึ้นนอนๆแล้วมา ขออนุญาตปึ๊บนี่แน่ โอ้มดแดงไตเขียน ฮึบฮึบแม่เป้งขึ้นมาแล้ว ขัวแม่เป้งครับพี่น้อง เกลือจักหน่อยพี่น้อง โรยเกลือสักหน่อยนึงนะครับ เอา ขัวใส่เกลือ อืม ขัวแม่เป้งขัวแม่เป้ง กินเมียงแม่เป้งครับวันนี้ครับ จะลอยไปเก็บผักกระโดดมาเห็นว่ากระโดดงามมาเลยแม่เป้งมาขัว นะครับพี่น้อง ขัวแม่เป้ง ตะไคร้อยู่ใส่บัตรเห็นไหมตะไคร้ ตะไคร้ลงไป เดี๋ยวจะแห้งก่อน ใส่ตะไคร้หอมๆพี่น้อง ตะไคร้ในกินเป็นเมียงได้เลยนะครับตะไคร้ อ่ะอีกจักหน่อยนะครับตะไคร้หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนนั่นสิเลย ว้าวคนแห้งบ่ได้ไข่มันสิแตก ย่านไข่มันแตกพี่น้องเอ๋ย โอเค คนอีกจักหน่อยพี่น้อง ให้มันแห้งครับพี่น้อง ขัวแม่เป้งบ่ต้องใส่น้ำครับพี่น้องเพราะว่า น้ำในแม่เป้งมันมีอยู่แล้วนะครับพี่น้อง ให้มันแห้งเลยอัตโนมัตินะครับมันก็จังอันนี้ ตอนนี้คือเลือกพวกงาไม้แห้ง พวกเศษ แมงไม้ออกนะครับ เอาเฉพาะแม่เป้ง นะครับอย่างเดียว อ้าวสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ยามมื้อแลงครับจานร้อยเฮ็ดขัวแม่เป้งเสียดเมียงนะครับ ขัวเมียงแม่เป้งครับพี่น้องครับ ห่อผักกระโดน กับบักพริกแห้งโอ้ยสุดยอด โอเค เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับนี่คือหน้าตาของ ขัวแม่เป้ง นะครับแม่เป้งมดแดงครับ ว้าวครับนี่ผักกระโดนนะครับผักกระโดนปลอดสารพิษ นี่มีแมงจอพร้อม นะครับอันนี้ผักกระโดนยอดมันครับตัวนี้ ยอดอ่อนมันแต่ว่าถือแดดมันเหี่ยวแล้ว <coughs> ครับหน้าตาเสียวมากจังสี่พี่น้องนะครับ ขัวแม่เป้งนะครับเดี๋ยวจะลอยเห็ดเจียวจักหน่อยนึงครับพี่น้องครับ เจียวเด้อพี่น้องเห็ดเจียวเด้อบาดนี้มามาเบิ่งสูตรเจียวของจานร้อย สูตรแจวสูตรแจว ครับพริกป่นสักหน่อยพี่น้อง พริกป่นสักหน่อยหนึ่ง ครับ ผงปรุงรสสักหน่อยหนึ่ง อีกสักหน่อยหนึ่ง นัว รอ ต่อไปก็น้ำปลาร้า สักหน่อยหนึ่งนะครับปลาแดกปูบางไงเลยพี่น้องเลย นี่ ติดตามมาด้วยน้ำปลาสักหน่อยหนึ่ง โอเคเสร็จ เรียบร้อยครับพี่น้องนี่คือเจลปลาแดก เอาไว้กินกับผักพริกแห้งกับ ขัวแม่เป้งนะครับ มาพี่น้องมากินน้ำกันครับบัดนี้อ้าวมาแล้วพี่น้องครับมีคนมากินน้ำแล้วครับพี่น้อง ลุงทินมาแล้วครับพี่น้องสร้างเฮ็ดเถียงให้จานร้อยนี่แหละ คุณรุ่งคุณรุ่งมาแล้วเอามาม่วนจักบาทกันนะเฮา เดี๋ยวจานร้อยขึ้นไปนั่งกินน้ำเพิ่นก่อนพี่น้อง ห่อแม่เป้ง ผักพริกแห้งเด้อหัวสิไข่ผมก็ใส่แล้วเรียบร้อย ว่าสินั่งใส่จักบาทสิเอาลองห่อมึงดูผมมาหอด ฟาบ
มัน
นี่แม่เป้งขัวใหม่ๆเด้
มดแดงบ่มีนำไหม
แมนครับมีแต่แม่เป้งกับไข่มัน
มันบ่อยากสมคักแล้วเนี่ย
โอ้ยพริกแห้งพริกแห้ง อันนั้นคือหัวสิงไข่ ไปกระโดน มะกะถินอ่อน นี่ใส่พริกแห้งน้ำสูตรเพิ่น นั่นเจียว เอาลองเบิ่ง <laughs> บูย จะมีเขียวอยู่
อืม <laughs> บ่มียำขาดอยู่
ยำบวยบวยอยู่บัดนี้ มาพี่น้องมากินน้ำกันครับบัดนี้นี่ผู้ทดสอบมาแล้ว เป็นจังได นัวบ่
โอ้ยมันจังเลยประเดกตอนแล้วสีใส่กันอยู่
โอ้ปลาแดกตอนบ่มีมีแต่ปลาแดกน้ำผมว่าปลาแดกน้ำหยอดเอาว่างั้น นั่นเนี่ยอยู่ในกระปุกนั่น มาพี่น้องห่อเมียง ห่อเมียงยังก็ห่อเมียง แม่เป้งกับไข่มดแดงครับพี่น้องครับ จวดจวดจวดเอาพี่น้องครับห่อบาดนี่ห่อกับลุงทินสองคนพี่น้องนี่ นี่คือใบกระโดนครับปลอดสารพิษ มักกะถิน ปักพริกแห้ง บ่ใส่เบิดใส่เครื่องนึงก็พอ มันยุบบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันเผ็ด
เดี๋ยวที่หูห่อน
เอาฮ้อนหูบ่านี่หัวสิงไข่ ภาพเข้าให้ ห่อพี่น้องห่อ แม่เป้งล้วนๆครับพี่น้องคำใหญ่ๆ นี่มีแต่แม่เป้งครับ อืม เอาเจียวใส่จังหน่อยพี่น้องมาเลย แตะแตะจังหน่อยนี่นี่เจียวปลาแดก ครับม้วนมาเนี่ย ห่อเมียงครับพี่น้อง มา มาบเข้าให้ อืม มันขนาดพี่น้อง ตะไคร้มดแดงกับมันแล้ว ห่อเมียงมันก็อีก อืมมีสมหน่อยๆ เปรี้ยวนิดๆครับ เหมาะสำหรับการกินเมี่ยง อืมอืมอืม สุดยอดพี่น้องครับ สมคำลำลือของแท้เลย อืม อืมอืมอืม อืม อืมคักขนาด เอาลุงเอาเอาเอา เอียข้ามกันพี่น้องเดี๋ยวห่ออีกก่อนเอาเดี๋ยวเอาหยอดแก่ๆมันนะครับ นี่ใบกระโดน ผักกระโดนบ้านเฮา โอ้ออกงอนหูเลยบาทเดียวเท่านั้น มากระถินแก่แน่อ่อนแน่ผสมกัน เออ หัวจิงไข่ ยุบแม่เปียงใส่เลยพี่น้อง เอามือยุบเอาโลด อีสานบ้านเฮา
จังนัว
จังนัวครับนี่คำใหญ่ๆโตๆ พ่อเราเด้อพริกแห้งข่อยโอ้ยออกหูบ่ไหว เดี๋ยวก็หน่อย ป้าบเขาให้ โอ้เสียงรถมันซ่าบ่มานี่เนาะ พอดีท่านพอดีเลย มาพี่น้องจะค่ำครับ ห่อเมียงแม่เป้ง เอา อืมอืม หวานหวาน เปรี้ยวๆมันมัน สามรสชาติ นะครับหวานเปรี้ยวมันแล้วก็นัวด้วยสี่รสชาติเลยมีนัวปลาแดกด้วย อืม อืมสมอยากเลยพี่น้อง ก็จะกินหลายมือแล้วเพราะท่านกินเยอะแล้วลองเบิ่งวันนี้นะครับ เพิ่นว่ากินก้อนเข่าเป็นยาระบาย กินหน่อยเป็นยาระบายกินหลายขี้แตกจากเพิ่นว่า เพราะฉะนั้น <laughs> ก้อยหนานี่ ผู้บ่มีแก้ว <laughs> มาลิ้นยาวเลย เออ มามากินสองคนกับลุง สุเลว่าสิมาบ่มาเลย พระราคาไทยให้ นะครับเอามุมนี้บัดนี้ อืมดอกพริกหน่อยๆนึงคือเผ็ดคักเถอะเนาะ พริกเอียงเนี่ย เออเอาห่ออีกนี่ยอดมัน ยอดผักกระโดนไม่เป็นยอดมัน มากระถินอ่อน จะอ่อนจะแก่ ปาบเข้าให้ นี่ครับพี่น้องห่อ ใส่ละหัวสิงไข่ ใส่ตอนใหญ่ๆเลยมันจังหอม นี่นี่นี่ เจอแล้วสองตอนไปเลย ยุบบาดนี่แม่เป้ง ม้วนใส่นี้ ผู้ใดล่ะเกษตรแปะบอกมาเด้อเกษตรแปะ มาเด้อมาเด้อห่อแม่เป้งเด้อ เกษตรแปะมาแล้วได้รถไถหน้าหน่อยมา เอาห่ออีกมานี่ เจียวปลาแดกจักหน่อยพี่น้องเหยาะใส่ มามา หันกล่องมามุมใส่ตะบาดก่อน อืม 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 หวานมันเปรี้ยว นัว เผ็ดนิดๆ หวานมันเปรี้ยวนัวอืม ห่อเมียงแม่เป้งยามมื้อแลง ก่อนกินข้าวแลงครับพี่น้องครับสุดยอดพี่น้องฮะไปลองเฮ็ดเบิ่งได้ครับเด้อสูตรจานหลอย นะครับพี่น้อง แม่เป้งใหม่ๆสดๆนะครับ อืม แม่เป้งใหม่ๆสดๆแจ่วปลาแดกนัวๆ ผักกระโดนบ้านเฮา ผักกระถินบ้านเฮา นะครับหัวสิไข่บ้านเฮา บักพริกแห้งซื้อเขา <laughs> เอา มาเฮาบัดนี้กินกันต่อ นะครับพี่น้อง มาเด้อไผอยากมากินนำกันเด้อมื้อนี้กินสองคนครับพ่อลุง นะครับอยู่เฮือนนี่ละ อืม เอาห่ออีกห่ออีก โอ้ยอดอ่อนมันแซ่บกว่า ยอดแก่มันยำยาก
มัน
นี่
แข็งมันมันมันอยู่มัน
ครับ ยำยาก
ยำ
อ้าวนี่นี่นี่ นี่ยอดตัวนี้มันแก่โพดผมยำมัน มาหัวสิไข่มานี่ หัวสิไข่ก็บ่ได้ปอกได้ก่อยก็ดี ยุบแม่เป่งเลย เบ้ย เอาคนท้องดีแท้ กินข้าวแลงวันนี้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยต้มอึ่งมาแล้วพี่น้องกินข้าวแลงต้มอึ่งแล้ว วันนี้ได้อึ่งมาแต่เขมราฐ อืม อืมอีกคำ มาพี่น้องมา ครับ อืม แม่เป่งล้วนๆเลย กินข้าวเขาก็ได้เด้อ อืม
กล้วย
ขาดแต่กล้วยอ่อน มากล้วยอ่อนมากับมาเพิ่มความฝาดอีก หำมักมี ก็ได้ กล้วยอ่อน พริกแห้งเผ็ดขนาดเลยพี่น้อง เอาคลิปนี้ เฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งพี่น้องกิน หอมขนาดพี่น้อง แม่เป้งใหม่ๆนะครับ สดๆเอามาขัวกันสดๆไม่ใหม่ๆเลย กับไข่มดแดง นะครับ ห่อเจียวยุบบาดนี้พี่น้องแซ่บหลาย เอาคลิปนี้ยั่วๆครับจานร้อยกับลุงสองคน น้ำมาแรง มานั่งถ่าขายปลากันเลยเอาแม่เป้งมาขัวกิน สุดยอดครับคลิปนี้ครับพี่น้อง ลองเฮ็ดกินกันเบิ่งนะพี่น้องเด้อแซ่บหลาย นะครับ นัวหลายแซ่บหลายอืม นั่งเฝ้าน้องปลา ถาคนมาซื้อปลาอยู่พุ่น ก็เลยเฮ็ดกินเล่นท่าๆซ้ำได้กินข้าวแลง อืม เอาโอเคคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับแล้วกินต่อให้มันเบิดก่อนเสียดายมันนะครับ ขอบพระคุณครับติดตามคือเก่าคือเดิมครับหลอยพาเลาะพากินพาเที่ยวครับผม